คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับได้ทำพิธีทอดผ้าป่าอาหารสดที่ตลาดกลางคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณสุภชาติสุภเมธีรายงานสดเข้ามาครับ
นี้บริเวณที่ตลาดกลางคลองหลวงนะครับฝั่งตรงข้ามประตูห้าวัดพระธรรมกายครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่คณะพระสงฆ์และคณะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายที่ได้มีการรวมตัวสวดมนต์กันอยู่บริเวณนี้ครับตอนนี้นะครับบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นขณะนี้เป็นพิธีการทอดผ้าป่าอาหารสดครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหลังนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นมีเป็นคณะลูกศิษย์แล้วก็ทางพระสงฆ์และก็เณรนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
เชิญครับ
กำลังทำพิธีในการทอดพระทอดผ้าป่าอาหารสดอยู่นะครับ โดยบริเวณนี้ครับพระสงฆ์และคณะศิษย์วัดพระธรรมกายได้มีการรวมตัวกันนั่งสวดมนต์อยู่ภายในตลาดนั้นตอนนี้ได้ทำพิธีทอดผ้าป่าอาหารสดโดยอาหารจำนวนนี้ได้รับบริจาค มานะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นผักสดอย่างเช่นคะน้าผักบุ้งฟักทองโดยต้องการนำเสบียงลำเลียงเข้าไปส่งให้กับคณะศิษย์และพระสงฆ์ที่อยู่ภายในวัดพระธรรมกายครับที่ขณะนี้เริ่มขาดแคลนอาหารสดไว้รับประทานแล้วนะครับ โดยในการทำพิธีนั้นมีเณรและพระสงฆ์มาร่วมสวดพร้อมทั้งได้มีการนำพวงหรีดและก็เขียนม สี่สิบสี่ นะครับเพื่อเป็นการแสดงอารยะขัดขืนขอให้รัฐบาลยกเลิกการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่ระบุว่าวัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่เขตหวงห้ามพิเศษนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในตลาดกลางคลองหลวงวันนี้ครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับมีจำนวนผู้ที่เดินทางมามากขึ้นกว่าเมื่อวานอย่างเห็นได้ชัดครับหลังมีเหตุเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่และคณะศิษย์ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรึงกำลังเข้มเลยนะครับนำแผงเหล็กมากั้นบริเวณทางเข้าตลาดพร้อมตรวจเข้มผู้เที่ยวออกไปในพื้นที่หลังมีข่าวว่าอาจมีมีมือที่สามเข้ามาก่อความไม่สงบ ส่วนที่บริเวณประตูห้าและหกยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดและตำรวจตระเวนชายแดนตรึงกำลังดูแลความเรียบร้อยอยู่ครับ ครับซึ่งความเคลื่อนไหวในขณะนี้ต้องบอกว่าเทน้ำหนักต่างๆนะครับมาที่บริเวณทางฝั่งของตลาดกลางคลองหลวงและฝั่งประตูห้าและหกมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวทางฝั่งของพระสงฆ์และคณะลูกศิษย์ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าบริเวณตรงตลาดกลางคลองหลวงกลายเป็นจุดปักหลักของผู้ที่จะเดินทางมายังวัดพระธรรมกายและไม่สามารถเดินทางเข้าไปยังวัดได้ซึ่งขณะนี้เราต้องรอดูท่าทีว่าหลังจากมีการทอดผ้าป่าเสร็จแล้วจะมีการนำเสบียงเข้าไปภายในได้หรือไม่นะครับต้องดูว่าทาง ดี เอส ไอ จะมีการตอบรับในเรื่องนี้อย่างไรนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ตลาดกลางคลองหลวงครับคุณสุริวัฒน์.